สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับนี้นะคะจาก RegentHome Car อีกแล้วนะคะ วันนี้นี่มานำเสนอคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ตอนนี้แอบบอกนิดนึงนะคะว่า Toyota Altis เรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ คือคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดหรือว่า 7 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมรอบคันนะคะ ก็คือมาต่อด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะนี่คู่หน้านะคะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้า แล้วก็ถัดมาตรงด้านล้อกันบ้างดีกว่านะคะแม็กเป็นสี two-tone หรือว่าสีเงินตัดด้วยกับสีดำนะคะ เป็นแม็กเดิมของโตโยต้านะคะ ยางนะคะเป็นปี 2020 นะคะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นมือจับแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ สีบรอนซ์แล้วก็เป็นสีเขาเรียกว่าสีเสมอกันทั่วทั้งคันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Corolla Altis นะคะ 1.6G ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะทุกคนค่ะ ก็ไฟท้ายก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟทับทิมนะคะ คู่หลังนะคะ ยางเป็นปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ทุกคน เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วทั้ง 4 ล้อเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ RegentHome Car เรามีการติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่ารอบคันเลยนะคะ และก็ภาษีนะคะใช้งานได้ถึงปีหน้าเลยนะคะ ค่ะ RegentHome Car นะคะ สังเกตได้ว่าเราจะมีเอกลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็คือว่ามีการตรวจสภาพให้ลูกค้าแล้วนะคะ เรามีรายงานการตรวจสภาพให้ด้วยนะคะ ตรวจประมาณ 100 รายการเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคนตามนี้มาเลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมหรือว่าสีเบจนะคะทำให้ห้องโดยสารนะคะ ภายในดูกว้างขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ ตรงนี้ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเบจเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นหน้าจอเดิมเป็นหน้าจอเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ค่ะ คันนี้เป็นระบบ Push Start แล้วนะคะ มีด้านข้างก็จะเป็นระบบ central lock ค่ะ แล้วก็จะเป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะคะ คันนี้นะคะรับประกันไมล์แท้นะคะแล้วก็รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ แอร์แบ็กของเขามานะคะมามี 2 ใบนะคะ คือตรงด้านหน้านี่คือเป็นใบที่ 1 นะคะ แล้วก็ตรงซ้ายมือนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นใบที่ 2 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันเป็น Tiptronic นะคะ 6 speed นะคะคันนี้ก็มาดูเบาะด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะด้านข้างก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ก็สภาพดีเลยนะคะ นี้ไม่มีชำรุดเลยนะคะ ไม่มียุบไม่มีย้วยเลยนะคะคันนี้เบาะหนังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง ทั้งเบาะด้านหน้าแล้วก็เบาะด้านหลังเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นหน้าจอเดิมนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ สามารถรองรับนะคะ AUX นะคะ หรือว่า USB ได้ด้วยนะคะ และก็ยังมี power outlet หรือว่าตัวแปลงสัญญาณไฟด้านล่างให้ทุกคนได้ใช้งานด้วยนะคะค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครนะคะอยากได้จอ Android หรือว่าอยากได้จอรุ่นไหนนะคะ สามารถแจ้งกับทางเราได้เลยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะจะมีจอเดิมมาให้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ Android ก็สามารถแจ้งกับทางฝ่ายขายหรือว่าทางน้องเซลได้เลยนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะก็คือ ทาง RegentHome Car นะคะรับประกันได้เลยนะคะว่าไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ เราไม่นำรถแท็กซี่มาขายนะคะ ทุกคนเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็จะไปทดลองนั่ง ของ Toyota Altis คันนี้ด้านหลังกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมานั่งตรงเบาะด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ สีเบจก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดแล้วก็เขาเรียกว่าสามารถยืดขาได้นะคะ เนี่ยก็คือนั่งสามารถรองรับได้ทุกสรีระเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนร่างเล็กร่างใหญ่หรือว่าร่างประมาณกลางๆนะคะ แล้วก็เฮดโซนตรงด้านบนนี่ก็ไม่ชนนะคะ ก็คือสามารถเอนหลังได้นะคะนี่ ความรู้สึกก็คือว่านั่งสบายนะคะ ทุกคนกว้างขวางดีนะคะ คันนี้นะคะขอย้ำอีกทีว่าไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ RegentHome Car รับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครนะคะกำลังหารถมือสองอยู่นะคะ อยากได้ราคาถูกแล้วก็ปีใหม่นะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าโตโยต้านะคะก็มีศูนย์อยู่ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังเป็นอะไหล่ที่หาง่ายแล้วก็ราคาถูกแล้วก็ช่างก็สามารถซ่อมได้ทุกอู่เลยนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็มาเปิดห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นสภาพเดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นของ Toyota Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,600 1,600 cc หรือว่า 125 แรงม้านะคะ ถัดมาด้านบนก็จะเห็นว่ามีสติกเกอร์มาตรฐานมอก.อยู่นะคะ สภาพดีสภาพเดิมหมดเลยนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ของเรานะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีตัดต่อดัดแปลงนะคะ หัวน็อตยังอยู่เดิมทุกจุดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นระบบเบรก ABS นะคะทุกคน ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่านะคะ รอยจุดรอย mark ตรงนี้นะคะ Regent Home Car ไม่ได้เป็นคน mark หรือว่าเป็นคน เช็คให้นะคะ แต่ว่าเป็นรอย remark เดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ จะบ่งบอกได้ว่านะคะ รถคันนี้นะคะ อุปกรณ์ด้านหน้าหรือว่าเครื่องยนต์นะคะ ผ่านการตรวจสภาพจากศูนย์โตโยต้ามาแล้วนะคะ หัวน็อตนะคะไม่มีการแกะไม่มีการถอดเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้าหรือว่าโครงสร้าง ห้องเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์นะคะ สภาพดีสภาพเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลย แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ Regent Home Car นะคะ ถ้ารถเข้ามานะคะ เราจะมีการบำรุงรักษาสภาพให้เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีการรับประกันด้วย แล้วก็มีการตรวจสภาพรถให้ก่อนขายด้วยนะคะ สรุปเลยแล้วกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 นะคะ รุ่น G ปี 2018 นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ขอแนะนำโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ฟรีค่าดำเนินการนะคะ ออกรถ0 บาท แถมเงินกลับบ้าน 10,000 บาทด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะค่ะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะคะ นี่ขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ